สวัสดีครับวันนี้Tira Mobile วันนี้ครับเราจะมาสอนวิธีการ Hard Reset หรือเรียกบ้านๆว่าการล้างเครื่องนั่นเอง
รุ่น vivo Y02 ครับ หรือว่าซีรีส์ใกล้เคียงกัน
ทำตามได้ไม่ยากครับค่อยๆดูนะครับมาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทำการปิดเครื่องให้สนิท หลังจากปิดเครื่องสนิทเสร็จแล้วนะครับให้ทำการกดปุ่ม power และก็ปุ่มเร่งเสียงกดแช่ไว้พร้อมๆกันครับ แช่ไว้เลยนะครับจนกว่าจะขึ้นตัวภาษาอังกฤษ นี่ครับถ้าผ่านก็จะขึ้นประมาณนี้ต่อมาครับให้กดปุ่มลบนะครับครั้งหนึ่งให้เลือกไปที่ Recovery Mode โดยใช้ปุ่ม power กดแป๊กหนึ่งนะครับให้กดเข้าไปเลยก็จะกดเข้าโหมด Recovery Mode จนกว่าโลโก้จะขึ้นแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะปรับเป็นหน้านี้เลยครับเราเลือก Clear Data นะครับเพื่อที่จะทำการล้างข้อมูลเครื่องต่อมาครับเลือกไปที่ Clear All Data ครับ พอกดเสร็จครับเราก็เลือกไปที่คำว่าโอเคครับตรงด้านล่างตรงนี้ครับกดได้เลยครับ เครื่องก็จะทำการล้างข้อมูลครับรวมถึงรหัสผ่านหน้าจอทั้งหมด พอเครื่องล้างเสร็จครับก็จะขึ้นหน้านี้ให้เรากดคำว่า Return นะครับกลับไปหน้าที่แล้วสามเหลี่ยมตรงนี้ครับกลับไปก่อน ต่อมาครับให้เราเลือกไปที่คำว่า Restart นะครับเครื่องก็จะทำการเปิดเครื่องใหม่ กดโอเคยืนยันอีกรอบครับนี่ครับ ผ่านตรงนี้มาแล้วครับก็รอจนกว่าเครื่องจะเปิดขึ้นมาจนหน้าสีขาวแบบนี้ครับตอนนี้คือเข้าระบบได้เลยครับกดต่อไปได้เลยกดไปเรื่อยๆครับจนถึงหน้าที่มันให้กรอกอีเมล ต่อมาครับกรณีเราล้างเครื่องที่จะขายต่อหรือส่งต่อให้คนอื่นสามารถกดรหัสผ่านเข้าไปได้เลยครับ ถ้าเราลืมรหัสผ่านครับเราต้องเอาอีเมลที่เราจดไว้นะครับมากรอกไปที่ใช้บัญชี Google ของฉันแทนครับ เข้าไปเลยครับมันก็จะขึ้นหน้าให้เรากรอกข้อมูลต่อมาครับเรานำอีเมลที่เราจำได้ครับหรือว่าเราจดเอาไว้กรอกเข้าไปเลยครับ พอกรอกเสร็จครับเราก็ใส่ password ให้ตรงนะครับเครื่องก็จะผ่านเข้าสู่ระบบได้ครับ ตรงนี้นะครับให้เราทำการกดต่อไปเรื่อยๆเลยครับกดข้ามก็ได้ครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องTira Mobileด้วยนะครับขอบคุณครับ